คือเดียชอบมากยูทูบเบอร์เกาหลีอะรีวิวเยอะมากได้รางวัลเป็น rank อันดับต้นๆใน Olive Young makeup มันก็จะ blend ออกมาเลยหลุดออกมาได้ง่ายมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มารีวิวเป็นเครื่องสำอางนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการล้างหน้ากัน แล้วก็การทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นชินกับการใช้ cleansing เช็ดหน้า แล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าแล้วก็จบใช่ไหมแต่ว่าจริง ๆ แล้วว่าการล้างหน้ามันมีมากกว่านั้นนะคะ คือมันมีหลากหลายวิธีมาก แล้วการล้างหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะทุกคนถ้าไม่อยากที่จะเป็นสิวนะคะ หรือว่าอยากจะมีสุขภาพผิวที่ดีขึ้นนะการล้างหน้านี่คือเป็น key หลักเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราดูแลผิวให้ตายยังไงโบกครีมหนักแค่ไหน แต่ว่าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยยังไงก็คือเกิดสิวแน่นอนนะคะ แล้วยิ่งทุกวันนี้ก็คือเราต้องใส่หน้ากากใช่ไหมแล้วออกไปข้างนอกคือแดดแบบร้อนมากร้อนไม่ไหวเลยนะคะ มันก็ทำให้อาจจะเกิดเป็นสิวขึ้นตรงแมสที่เราใส่ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงบริเวณจมูกเนี่ยมันก็จะมีพวกสิวหัวดำสิวหัวขาวหน้ามันก็จะมันด้วยอะไรแบบนี้นะพอเดียยิ่งเป็นสิวใช่ปะเดียก็จะยิ่งต้องปกปิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจนะคะ แล้วพอเรามาใส่ใจเรื่องการล้างหน้าให้มันสะอาดขึ้นเนี่ยผิวเรามันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ คือเดียก็ลองพวก cleansing มาหลายตัวใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่ลอง cleansing นะคะ ลองพวกสำลีด้วยนะ ยี่ห้อสำลีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะเดียก็มาลอง cleansing oil ทุกคนคือเมื่อก่อนเดียจะมีความคิดว่าคือเราเป็นคนที่หน้าผสมไปถึงมันใช่ปะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าใช้ cleansing oil อ่ะหน้าเราจะไม่ยิ่งมันหรอมันจะเหนียวเหนียวมันจะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเปิดใจลองใช้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมาก เพราะว่าเวลามันนวดมันอะไรอย่างเงี้ยคือมัน feel good แล้วก็รู้สึกว่าเออมันล้างหน้าสะอาดนะคะ นอกจากจะใช้ cleansing oil ใช่ไหมเราก็หันมาสนใจในสกินแคร์พวกที่ทำให้หน้ามันสดใสมากขึ้นนะเดียพูดเกริ่นมาเยอะมากใช่ไหมสองตัวที่เดียใช้อยู่นะก็คือจะเป็นอันนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Numbuzin Number 1 Cleansing Oil นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Numbuzin Number 5 Serum นะ อันนี้เดียลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ อันนี้คือจะครึ่งขวดแล้วคือเดียชอบมากทุกคน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าชอบอะไรยังไงบ้าง เดียรู้จักแบรนด์นี้จากการที่เขาว่าส่ง Product มาให้เดียลองใช้ใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่เดียจะรับมาลองใช้อะแล้วเดียเข้าไป search ดูใน YouTube ใช่ไหมแล้วเดียเห็นว่ายูทูบเบอร์เกาหลีอะรีวิวเยอะมากแล้วก็ขึ้นแท่นว่าเป็น favorite ของเขาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยหรือว่ามันจะดีจริงอะไรเงี้ยเราก็เริ่มอยากลองขึ้นมานึกออกปะแล้วนอกจากนี้นะเขาก็คือได้รางวัลเป็น rank อันดับต้นๆด้วยใน Olive Young สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Olive Young นะคะ Olive Young เนี่ยจะเป็นเหมือน drugstore ที่เหมือนเป็น Watsons กับ Boots บ้านเราอะพอลองเนี่ยก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงติดอันดับต้นๆนะเดี๋ยวเดียจะมาพูดถึงความประทับใจนะคะ ที่เดียชอบใน 2 ตัวนี้นะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายหรือผิวเป็นสิวง่ายนะคะ ต้องรอฟังเลยว่ามันดียังไงแล้วเดียชอบมันตรงไหนนะ เราจะมาพูดถึง Product ตัวแรกของ Numbuzin ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น Number 1 Easy Peasy Cleansing Oil นะคะ จะบอกว่าเดียไม่ได้เป็นแฟนของ Cleansing Oil ขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่เล่าไปเนาะจริงๆ เราไม่เคยใช้ Cleansing Oil มาก่อนด้วยซ้ำเพราะว่ามีทัศนคติที่ว่ามันจะต้อง มันแล้วก็เวลาล้างไปอ่ะมันจะรู้สึกไม่สะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยใช้ใช่ไหมเราก็คิดว่า cleansing oil อ่ะมันจะล้างตาล้างปากได้สะอาดขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเวลาเดียใช้พวกสำลีกับพวก cleansing อื่นๆอ่ะเดียก็จะเป็นแบบ cleansing ที่เป็นเช็ดผิวกับ cleansing ที่เป็น eye กับ lip remover แยกต่างหากไงแต่พอเขาบอกว่าเออตัวเนี้ยสามารถล้างได้ทั้งงานผิวแล้วก็งานตาแล้วก็งานปากด้วยเดียก็เลยคิดว่าเออมันน่าสนใจนะคะ สิ่งที่เดียชอบอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่เลอะเทอะอะคือตรงหัวเนี่ยมันจะมีการหมุนเปิดปิดได้เห็นปะพอถ้าเราล็อกปุ๊บอะเราก็จะกดไม่ออกนะคะ แต่ถ้าเราหมุนไปทางซ้ายปุ๊บมันก็จะกดออกมาได้เลยนะ แล้วสิ่งที่ชอบก็คือเนื้อเนี่ยมันไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะคะ ถ้าเนื้อมันเบาจนเกินไป เราก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะมาล้างเครื่องสำอางเราขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเนื้อมันหนักเกินไปอะเราก็จะรู้สึกเหมือนมันเหนียวเหนียวมันจะล้างออกยากหรือเปล่า เวลาเดียล้างอะเดียจะบีบออกมาประมาณ 4-5 ปั๊ม เพราะว่าราคาเขาไม่ได้แพงมากใช่ปะเราก็จะรู้สึกเหมือนว่าเราไม่ต้องใช้งกจนเกินไปอะไรประมาณนี้ และเดียก็จะวนไปตรงหน้าก่อน แล้ว makeup มันก็จะ blend ออกมาเลยหลุดออกมาได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วพอ blend ออกไปเสร็จก็ค่อยมาล้างตรง point makeup ตาเนี่ยอาจจะค้างไว้แป๊บหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเราใช้เป็นมาสคาร่ากับอายไลเนอร์กันน้ำมันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็วนออก เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำเนี่ยแล้วก็มาถูวนอีกรอบนึงแล้วมันก็จะล้างออกสะอาดหมดจดเลยนะ เห็นไหมอย่างที่ได้บอกว่ามันละลายไปกับน้ำได้ดีมากๆนะคะ มันก็เลยทำให้พวก makeup อะเราหลุดได้ง่ายขึ้น แล้วก็สำหรับวันที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ต้องบีบถึง 4-5 ปั๊มเนาะอาจจะบีบประมาณปั๊ม 2 ปั๊มอะไรเงี้ยใช้ในการวนแล้วก็นวดบริเวณผิวหน้านะคะ โดยเฉพาะบริเวณจมูกอะเดียจะแบบค่อยๆนวดเลยนะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้พวกสิวหัวดำสิวหัวขาวอะไรพวกนี้มันค่อยๆหลุดออกมาได้นะคะ คือเดียไม่ได้บอกนะว่าใช้ครั้งแรกปุ๊บโอ้โหแบบมันจะหลุดออกมาหมดอะไรเงี้ย แต่ว่ามันต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็มันต้องทำเป็นสม่ำเสมอนะ ฟังที่เดียพูดมามันเหมือนเป็นการอวยใช่ไหมแต่ว่าเขามีการทดลองทางคลินิกเลยนะคะ ว่าตัวนี้แค่ใช้ครั้งเดียวนะ สามารถลดสิ่งสกปรกในรูขุมขนไปได้ทั้งหมด 94.39%เลยนะคะ คือมันมีการทดลองที่ชัดเจนอะมายืนยันมาช่วยให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ยมันน่าลองอะแล้วก็ถ้าใช้ต่อเนื่องไปประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ สิวแบบพวกหัวดำอะไรเงี้ยสามารถลดไปได้ถึง 17.42%อะแล้วก็ความมันบนใบหน้าหรือว่าในรูขุมขนเรานะคะ สามารถลดไปได้ 26-46%นะทุกคนชอบมากๆ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเดียสะอาดขึ้นมากๆนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ cleansing oil นะเดียอยากให้เปิดใจลองดูเลย เพราะว่าตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเดียรู้สึกชอบมาก เพราะว่าพอล้างเครื่องสำอางเสร็จอะมันไม่ทำให้หน้าเดียแห้งตึง แล้วเดียรู้สึกว่ามันนุ่มๆด้วยทุกคนไม่รู้ว่าด้วยความที่มันเป็น oil หรือเปล่านะคะ แต่อันนี้คือประทับใจมากๆ แล้วถ้าตัวนี้หมดอะเดียคิดว่าเดียจะซื้อต่อเองด้วย แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเห็นไปอีกในหลายๆคลิปเลยเพราะว่าเดียชอบมากทุกคนจริง ๆนะคะ อันนี้คือชอบจริง ๆ หลังจากล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมา take care ดูแลผิวกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็น number Goodbye Blemish Serum นะคะ เขาจะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลย แล้วก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ เห็นปะมันก็จะมีฝาปิดเพื่อความสะอาดสะอ้านอะไรอย่างนี้นะ ด้วยความที่ประเทศไทยอ่ะอากาศร้อนแล้วก็แดดแรงนะคะ มันอาจจะทำให้เกิดผิวไม่สม่ำเสมอได้ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีฝ้ากระเกิดขึ้นได้นะคะ ตัวนี้คือมันอ่อนโยนมาก มันไม่ได้ทำให้ผิวเรารู้สึกแสบหรือคันอะไรเลย คือเขาอ่อนโยนจริงๆ นั่นคือสิ่งที่เดียชอบเนาะ ตอนแรกอะบอกตรงว่าเดียไม่ได้ลอง 2-3 ปั๊มแบบที่เขาแนะนำนะ เดียลองทีละนิดก่อนว่าเออมันจะเป็นยังไงกับผิวของเดียอะไรเงี้ย เพราะว่าเดียเป็นคนที่สิวขึ้นง่ายแล้วเดียก็เลยกลัวนึกออกปะแต่ว่าพอมันลองใช้ไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่แพ้แล้วมันไม่แสบมันไม่คันมันไม่อะไรเลย อีกอย่างหนึ่งที่เดียชอบนะคือเขาจะมีเนื้อสัมผัสแบบเป็น water gel คือเวลาทาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็จะฟินมากๆเพราะมันจะมีความเย็นๆแล้วมันก็จะซึมเข้าไปในผิวได้ง่ายมาก แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีด้วยนะคะ ส่วนผสมหลักของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเขาจะมีสารสกัดจากวิตามิน 3 ถึง 75% เลยนะ คือเขาจะเป็นวิตามิน pure นะคะ ซึ่งเป็นแบบขั้นต่ำที่เขาจะใส่มาเพื่อไม่ให้ผิวเราแสบหรือว่าระคายเคืองนะคะ คือเขาผ่านการทดลองมาหลายครั้งมากๆอ่ะเพื่อที่ทั้งบำรุงให้ผิวหน้ากระจ่างใส แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือแนะนำมากๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายเนาะเพราะว่าอย่างเดียมีผิวแพ้ง่ายเนี่ยเดียลองใช้แล้ววิตามินตัวนี้ก็คือไม่ทำให้เดียแสบหรือระคายเคืองเลยแบบเลยนะใช้แล้ว happy มากๆนะคะ ตัวนี้ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ เดียใช้ไปประมาณจะครึ่งขวดแล้วนะ ขวดเขาก็ไม่ได้เล็กนะ แต่ว่าที่เดียใช้เยอะอะเป็นเพราะว่าอย่างที่เดียบอกว่าเดียใช้ประมาณ 2-3 ปั๊มใช่ไหมแต่ว่าวันไหนที่รู้สึกหน้ายมมากๆอะหน้าคือต้องการการบำรุงด่วนนะคะ หรือว่าหน้าโดนแดดมาเยอะๆอะไรเงี้ยเดียก็จะใช้ตัวนี้นะบีบใส่สำลีนะคะ แล้วก็เอามาแปะตรงบริเวณที่เราต้องการให้มันบำรุง intense มากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะแปะทิ้งไว้แล้วก็ไปดูทีวีไปอะไรอย่างงี้แล้วก็ค่อยมาเอาออกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากสำหรับใครที่ต้องการอยากจะบำรุงให้มัน intense มากขึ้น หรือว่าวันนั้นคือโดนแดดมาเยอะๆอะไรเงี้ยก็ลองใช้วิธีเดียวกับเดียก็ได้บีบใส่สำลีแล้วก็เอามาแปะเนาะสำหรับ product ที่เดียมาพูดถึงในวันนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Numbuzin Official Shop ใน Shopee ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวเดียจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็เขามีเว็บไซต์ด้วยนะคะของประเทศไทยเนี่ยคือเป็น Official มาเปิดเป็นทางการแล้วเนาะลองเข้าไปส่องดูก่อนได้ทุกคนคือเขาไม่ได้มีแค่ Product 2 อันนี้นะเขายังมีตัวเซรั่มอีกหลายอันมากๆนะคะ ที่จะเป็น number ต่างๆสำหรับแก้ปัญหาผิวต่างๆ 2 อันนี้เป็นสิ่งที่เดียชอบจริงๆนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะใน vlog ตอนที่เดียแกะกล่องไปเนาะคือเดียก็ลองใช้มาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้ใช้สกินแคร์ตัวอื่นเลย ใช้แต่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย